สูงก่อน เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆให้ใกล้ๆพอจะเห็นอยู่ ต้นใหญ่มากเลย มันจะมีสีขาวกับออกแดงๆนิดๆนะ สีแดงนิดๆจะอยู่ด้านนู้น แต่มันจะต้องเดินไกลอีก อยู่ตามท้องไร่ท้องนาค่ะ ดอกพยอม จะหอมมาก โอ้ยบานเต็มต้นขาวสวยมาก ฟ้าไม่เปิดก็เลยพามาถ่ายได้ ไม่มีแดด ถ้าแดดร้อนมาไม่ได้แล้วพี่น้องแดดร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะดูข้างล่างดูข้างล่าง ดูข้างล่าง นี่ค่ะ ดอกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ยมือสั่นพี่น้องยังไม่ได้กินข้าว ทำกับข้าวเสร็จก็เลยออกมาถ่ายสักหน่อยก่อน ให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูใกล้ๆสวยไหม สวยมากเลยเนาะ ดอกพยอมค่ะ พามาชมต้นพยอมดอกพยอม ที่นี่เขาจะเรียกว่าดอนพยอม ดอนพยอมหมายความว่ามันมีต้นพยอมเยอะ เขาก็เรียกว่าเป็นดอน มันจะเป็นที่โนนที่โนนหน่อยๆ มันมีที่นาแล้วก็เป็นที่นาแล้วก็เป็นที่โนนโนนเขาเรียกโนนดอนพยอม เป็นดอนพยอม ต้นพยอมเยอะ สวยไหมคะ ดูใกล้ๆได้แค่นี้แหละ กิ่งนี้มันมาต่ำสุด สวยมาก แล้วมันหอมด้วยนะ กลิ่นมันจะหอม หอมอ่อนๆ หอมละมุน สวัสดีค่ะ โอ้ ใครเนาะมา เดี๋ยวใส่แว่นกันเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ สุพรรณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ พามาชมดอกพยอมค่ะ ที่บ้านสุพรรณมีไหมดอกพยอม พยอมบ้านนานี่แหละ ดอกพยอม บานเต็มต้นเลยนะ มีต้นใหญ่ๆ เขาอนุรักษ์เอาไว้ มีเฉพาะหน้านี้แหละ หน้าหนาว จะออกเดือนกุมภา ถ้าที่บ้านก็เรียกจะว่า ช่วงนี้ดอกพยอมออกก็เรียกว่าหนาวดอกพยอม อ๋อ ปลูกต้นยังเล็กใช่ไหม โอ้ยดูต้นมันสิ คิดว่ามันกี่ปีละ ดูต้นมัน อ่ะ ดูต้นมันดิ คิดว่ากี่ปี เขาปลูกมันอยู่ มันเกิดเองตามธรรมชาตินะ หัวไร่ปลายนาเขา โอ้ย ขาวเต็มต้นเลยนะ อ่ะ จะหาโอกาสไปปลูกเอาไว้ที่นาสักต้นเหมือนกันแหละ เพราะเราทำโคกหนองนาทำสวนอยู่ โอ้ดีจังเลยนะ ปลูกไว้เลยเอาต้นอันนี้นะต้นพะยอมต้นจานนี่นะแล้วก็ต้นดอกแคน่ะ แคป่าน่ะ เขากำลังนิยมหาไปปลูกไว้เลย อนาคตไม่มีแล้วที่ท้องไร่ท้องนา เพราะว่าไปอยู่ในเมืองหมด <laughs> กลิ่นหอมมากเลยนะหอมอ่อนๆหอมละมุนละมุนยังไงก็ไม่รู้ บานเต็มต้นเลยเห็นเพื่อนเขาเก็บไปก็เลยเดี๋ยวจะไปถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะ อ่ะดูใกล้ๆนะ หอมมากพี่น้อง มาใกล้ๆหอมเตะจมูกเลย ลมกับพัดใหญ่ๆหน่อยๆ ดีนะวันนี้มันไม่แดดมันฝนลินนิดๆก็บอกว่าฝนจะตกจะมีฝน ขอบคุณนะคะ3 ล้านดวงใจ อ๋อดีนะปลูกเองไว้ มันหอมจริงนะพี่น้อง จะให้ดู มันสวย สวยไม่พอแล้วมันยังหอมอีก มันจะหอมอ่อนๆหอมละมุนละมุนยังไงก็ไม่รู้นะ ถ้าอากาศเย็นๆได้กลิ่นหอมๆอย่างนี้โอ้ยบางทีก็วังเวง <laughs> ขอบคุณค่ะสุพรรณขอบคุณมากมายค่ะ คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วเจ๊ตุ่มจะแวะเวียนไปเยี่ยมเยีย วันนี้ก็พามาชมดอกพะยอมบานเต็มต้นแล้วนะคะบานเต็มต้นเลยค่ะ เจ๊ตุ่มจะขึ้นสัก15 นาทีนะพี่น้อง เราจะทำเป็นคลิป ทำไฮไลท์